กรมพัฒนาชุมชนจัดงานโอทอปหรรษาภูมิปัญญาหน้าร้อน หวังพัฒนาและสนับสนุนสินค้า และภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ตลาดสากล โดยมีพลตำรวจโทชัดกุลดิลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นประธาน
เพื่อสร้างความ มั่นคงด้านรายได้ให้แก่ชุมชนโดยเฉพาะสถานที่จัดงานแห่งนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ยอดนิยมของชาวไทย และชาวต่างประเทศ ผมจึงขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร ช่วยกันสนับสนุนสินค้าโอท็อป
รัฐบาลต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชน สู่ตลาดระดับสากล